ภูมิทัศน์ศาสตร์การลงทุนตอนนี้เนี่ยกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะคะ
ใช่เลยครับ
คือที่ผ่านมาเราอาจจะมองเห็นภาพของโลกดิจิทัลที่มันเหมือนจะโตแบบไร้ขีดจำกัด
อืม
แต่ตอนนี้
มันกำลังจะมาชนกับความเป็นจริง
ใช่ค่ะกำลังจะมาปะทะกับความจริงทางกายภาพ ธีมหลักที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือเรื่องนี้เลย ความฝันดิจิทัลปะทะความจริงทางกายภาพ
ครับ
ปีที่แล้วเราตื่นเต้นกับสิ่งที่ AI พูดได้ แต่ปี 2025 ถึง 2026 ที่กำลังจะมาถึงเนี่ย จะเป็นเรื่องของสิ่งที่ AI ทำได้จริง และที่สำคัญกว่านั้นคือ อะไรคือสิ่งที่จำเป็นในการขับเคลื่อนมัน วันนี้เราจะมากลั่นข้อมูลจากรายงานวิจัยของสถาบันการเงินชั้นนำของโลก ออกมาเป็น 3 เมกะเทรนด์สำคัญกันค่ะ
ครับ และการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นในบริบทที่สำคัญมากเลยนะ คือยุคที่อัตราดอกเบี้ยจะไม่กลับไปเป็นศูนย์อีกต่อไปแล้ว
อืม
มันทำให้กระแสเงินทุนต้องเปลี่ยนทิศ จากการไล่ล่าความฝันในบริษัทเทคที่ยังไม่มีกำไร ไปสู่การมองหาสินทรัพย์ที่จับต้องได้ บริษัทที่มีกระแสเงินสดแข็งแกร่งจริงๆ
ค่ะ
ภารกิจของการพูดคุยครั้งนี้ของเรา ก็คือการวิเคราะห์ 3 เทรนด์หลักๆ ได้แก่ 1. การปฏิวัติของ AI ที่ลงมือทำได้เอง หรือ Agentic และ Physical AI
ค่ะ
2. การฟื้นตัวครั้งใหญ่ของโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน และ 3. การหลอมรวมกันของเทคโนโลยีชีวภาพและดิจิทัล เป้าหมายก็คือการทำความเข้าใจว่า โอกาสการลงทุนที่แท้จริง มันซ่อนอยู่ตรงไหนในแต่ละสมรภูมินี้ครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่เมกะเทรนด์แรกเลย การปฏิวัติของ AI ที่ลงมือทำได้ คือพอได้ยินคำว่า AI หลายคนก็ยังนึกถึง ChatGPT อยู่ แต่ที่กำลังจะมาถึงนี่มันคนละเรื่องเลยใช่ไหมคะ ที่เรียกว่า Agentic AI เนี่ย
คนละเรื่องเลยครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆ Generative AI แบบที่เราคุ้นเคยกัน มันเหมือนผู้ช่วยหรือ Copilot ที่เก่งมากๆ
ค่ะ
เราร้องขอให้ช่วยเขียนอีเมล สรุปบทความ มันก็ทำให้ แต่สุดท้ายเราก็ยังเป็นคนตัดสินใจและลงมือกดส่งเอง
อือหือ
แต่ Agentic AI เนี่ย คือมันยกระดับไปอีกขั้นเลยครับ มันเป็นเหมือนเพื่อนร่วมงานดิจิทัล หรือ Digital Coworker ที่เราสามารถมอบหมายเป้าหมายกว้างๆ ให้มันได้เลย
หมายความว่ายังไงคะ
คือมันจะไปคิดวางแผนและลงมือทำจนจบกระบวนการได้เองเลยครับ
พอลองนึกภาพตามแล้วมันน่าทึ่งมากนะคะ หมายความว่าเราสามารถบอก AI ได้ว่าช่วยจัดการเรื่องสต็อกสินค้าหน่อย แล้วมันจะไปเช็คเองว่าอะไรใกล้หมด
ใช่ครับ
ติดต่อซัพพลายเออร์เพื่อสั่งซื้อของเพิ่ม แล้วก็อัปเดตระบบบัญชีให้เสร็จสรรพโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งเลย แบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ และนั่นทำให้ศักยภาพทางเศรษฐกิจมันต่างกันมหาศาลเลยนะ มีข้อมูลชี้ว่าตลาด Agentic AI สำหรับองค์กรเนี่ย คาดว่าจะโตระเบิดจากประมาณ 2.5 พันล้านดอลลาร์ในปี 2024
ค่ะ
ไปสู่ระดับ 24.5 ถึง 48.2 พันล้านดอลลาร์ภายในปี 2030
โอ้โห
แต่ก็มีคำเตือนที่น่าสนใจจาก Gartner นะครับ เขาบอกว่ากว่า 40%ของโครงการ Agentic AI อาจจะล้มเหลว
อ้าว ทำไมล่ะคะ
ไม่ใช่เพราะเทคโนโลยีไม่ดีนะครับ แต่เพราะองค์กรไม่ได้ปรับกระบวนการทำงานพื้นฐานเพื่อรองรับมัน นี่คือช่วงเวลาที่เรียกว่า The Great Rebuild หรือการรื้อสร้างองค์กรครั้งใหญ่เลยทีเดียว
น่าสนใจมากค่ะ แล้วถ้ามองในแง่ของผู้เล่น ใครคือตัวเต็งในสมรภูมินี้คะ ในฝั่งที่เป็นสมองของเอเจนต์
ถ้าจะให้ชี้เป้าผู้เล่นหลักๆ ที่กำลังสร้างสมองพวกนี้ ก็จะมี 3 รายที่โดดเด่นครับ
ค่ะ
1. คือ Microsoft หรือ MSFT ที่เป็นผู้นำชัดเจนด้วยแพลตฟอร์ม Copilot Studio ซึ่งเป็นเหมือนโรงยานให้องค์กรต่างๆ เข้าไปสร้าง Digital Co-worker ของตัวเองได้
อือหือ
2. คือ Salesforce หรือ CRM ที่กำลังเดิมพันครั้งใหญ่กับ Agentforce ซึ่งจะเปลี่ยนโมเดลธุรกิจจากการขายซอฟต์แวร์ ไปเป็นการขายพนักงานขายดิจิทัล ที่ปิดการขายได้เองเลย
โอ้โห
และ 3 คือ Palantir หรือ PLTR รายนี้จะพิเศษหน่อย
พิเศษยังไงคะ ได้ยินชื่อนี้บ่อยในแวดวงการทหารกับการเงิน แต่ไม่ค่อยเข้าใจว่าเขาทำอะไรกันแน่ เห็นมีคำว่า ontology ที่ฟังดูซับซ้อนมาก
Ontology ของ Palantir ถ้าจะให้อธิบายง่ายที่สุดนะครับ มันก็เหมือนกับการสร้างแผนผังตระกูลให้กับข้อมูลขององค์กร
แผนผังตระกูล
ใช่ครับ คือ AI ทั่วไปอาจจะเห็นข้อมูลเป็นชิ้น ๆ แยกกันไป แต่ Ontology จะทำให้ AI เห็นว่าข้อมูลชิ้นไหนเป็นพ่อ ชิ้นไหนเป็นลูก หรือมีความสัมพันธ์กันอย่างไรในทางธุรกิจ
อ๋อ
ทำให้มันเข้าใจบริบทที่ซับซ้อนได้ ไม่ใช่แค่จำคำศัพท์ได้เฉยๆ นี่คือเหตุผลที่มันเหมาะกับงานความเสี่ยงสูง ที่การตัดสินใจผิดพลาดครั้งเดียว อาจหมายถึงความเสียหายมหาศาล
โอ้โห พออธิบายแบบนี้เห็นภาพชัดเลยค่ะ แต่มันยังไม่จบแค่สมองใช่ไหมคะ เพราะมันมีอีกมิติหนึ่งที่น่าตื่นเต้นไม่แพ้กันคือ Physical AI
หรือเมื่อ AI มีร่างกาย
ใช่ค่ะ
นี่คือจุดที่โลกดิจิทัลมาเจอกับโลกกายภาพจริง ๆ ลองนึกภาพการเดินทางของสินค้าชิ้นหนึ่งนะครับ มันอาจจะเริ่มต้นในคลังสินค้าที่มืดมิด ซึ่งมีแต่กองทัพหุ่นยนต์ของ Symbotics หรือ SYM ที่มี Walmart เป็นลูกค้ารายใหญ่
ค่ะ
ทำงานกันเองตลอด 24 ชั่วโมง จากนั้นสินค้าอาจถูกส่งต่อไปยังโรงงานที่มนุษย์ทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับหุ่นยนต์ประเภท Cobots ของ Teradyne หรือ TER ได้อย่างปลอดภัย
อือฮึ
และในอนาคตอันใกล้ หุ่นยนต์ฮิวมานอยด์อย่าง Optimus ของ Tesla หรือ TSLA อาจจะเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้แทนก็ได้
เรื่อง Optimus นี้น่าสนใจมากเลย
ซึ่งความได้เปรียบมหาศาลของ Tesla ก็คือข้อมูลจากการขับขี่อัตโนมัติ หรือ FSD นั่นแหละครับ มันเป็นเหมือนคูเมืองข้อมูลที่ไม่มีใครเทียบได้เลย ในการฝึกให้ AI เข้าใจโลกกายภาพ
เดี๋ยวนะคะ พอฟังแบบนี้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นสมอง AI ที่ฉลาดล้ำหรือร่างกายหุ่นยนต์ที่แข็งแกร่ง ทั้งหมดนี้มันต้องทำงานบนชิป AI ของ NVIDIA ใช่ไหมคะ
หลักๆ ก็ใช่ครับ
แต่เหมือนเคยได้ยินมาว่ามีชิ้นส่วนเล็กๆ ที่สำคัญอย่างไม่น่าเชื่อ ถ้าไม่มีสิ่งนี้ ชิปพวกนั้นก็เป็นแค่ที่ทับกระดาษราคาแพง ดิฉันกำลังพูดถึงหน่วยความจำแบนด์วิดต์สูง หรือ HBM
ประเด็นนี้สำคัญมาก และนักลงทุนหลายคนอาจมองข้ามไปจริง ๆ ครับ
ค่ะ
ลองนึกภาพว่าชิป AI คือสมองที่คิดเร็วมาก แต่ HBM คือเส้นเลือดที่ต้องส่งข้อมูลปริมาณมหาศาลไปหล่อเลี้ยงสมองให้เร็วเท่าที่มันคิด
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง
ถ้าเส้นเลือดตีบหรือส่งเลือดไปไม่ทัน สมองก็ทำงานได้ไม่เต็มที่ สงคราม HBM ตอนนี้ดุเดือดมาก ผู้นำตลาดตัวจริงคือ SK Hynix จากเกาหลีใต้
ค่ะ
ที่ถือส่วนแบ่งตลาดอยู่ถึง 62%เพราะมีเทคโนโลยีการผลิตที่เหนือกว่า แต่ Micron หรือ MU ของสหรัฐก็กำลังไล่ตามมาติดๆ และเพิ่งประกาศว่ากำลังการผลิตสำหรับปี 2025 ถูกจองหมดเกลี้ยงแล้ว
โอ้
ส่วนซัมซุงแม้อาจจะตามหลังอยู่เล็กน้อย แต่อาจจะกลับมาพลิกเกมได้ในยุค HPMC ในปี 2026 ครับ
แสดงว่าความต้องการมันล้นทะลักจริง ๆ แล้วเทรนด์ที่ Big Tech อย่าง Google หรือ Meta เริ่มออกแบบชิปของตัวเองที่เรียกว่า Custom Silicon หรือ ASICs ล่ะคะ อันนี้จะส่งผลกระทบอะไรบ้าง
เป็นคำถามที่ดีมากครับ การที่บริษัทเทคหันมาออกแบบชิปเอง มันยิ่งตอกย้ำปัญหาเดียวกัน คือทุกคนต้องการพลังประมวลผลที่มากขึ้น เร็วขึ้น และประหยัดพลังงานมากขึ้น
อืม
ซึ่งคนที่รับประโยชน์จากเทรนด์นี้ไปเต็มๆ ก็คือบริษัทรับจ้างออกแบบอย่าง Broadcom หรือ AVGO ที่เป็นพาร์ทเนอร์หลักให้กับทั้ง Google และ Meta
ค่ะ
และการที่ทุกคนต้องการพลังประมวลผลมหาศาลขนาดนี้ มันก็กำลังนำเราไปสู่ปัญหาคอขวดที่ใหญ่ที่สุด ที่ไม่ใช่เรื่องของชิปอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องพื้นฐานที่สุดเลย นั่นคือพลังงานครับ
มาถึงเมกะเทรนด์ที่ 2 จนได้ การฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน ดิฉันมีข้อมูลที่น่าตกใจมาฝาก คือการค้นหาด้วย ChatGPT แค่ครั้งเดียว ใช้พลังงานมากกว่าการค้นหาด้วย Google ถึง 10 เท่า
10 เท่าเลยนะครับ
ใช่ค่ะ นี่มันหมายความว่ายิ่ง AI เก่งขึ้น โลกก็ยิ่งหิวพลังงานมากขึ้น จนตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ภาวะขาดแคลนไฟฟ้าอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
ถูกต้องครับ และนี่คือจุดที่นักลงทุนต้องเปลี่ยนมุมมองเลย ธีมนี้ไม่ใช่เรื่องของเทคโนโลยีซอฟต์แวร์อีกต่อไป แต่เป็นเรื่องของสาธารณูปโภค และสินค้าโภคภัณฑ์ หรือ utilities and commodities
ค่ะ
ตอนนี้เกิดเทรนด์ที่เรียกว่า Bring Your Own Power หรือ BYOP ซึ่งบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อย่าง Microsoft หรือ Amazon ไม่สามารถรอให้ภาครัฐขยายโครงข่ายไฟฟ้าได้ทันอีกต่อไป พวกเขาต้องลงทุนสร้างโรงไฟฟ้าของตัวเองครับ
พอพูดถึงโรงไฟฟ้าสำหรับ Data Center ที่ต้องการความเสถียรสูงสุดตลอด 24 ชั่วโมง มันก็มีพระเอกขี่ม้าขาวที่หลายคนอาจจะลืมไปแล้ว แต่กำลังกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ นั่นก็คือพลังงานนิวเคลียร์
ครับ
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ พอบอกว่านิวเคลียร์คนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงเชอร์โนบิลหรือฟุกุชิมะ ความเสี่ยงด้านการยอมรับจากสังคมมันจะไม่เป็นอุปสรรคหรอคะ
เป็นข้อกังวลที่สมเหตุสมผลมากครับ แต่เหตุผลที่นิวเคลียร์กลับมา ก็เพราะมันเป็นตัวเลือกเดียวที่ตอบโจทย์2ข้อสำคัญได้พร้อมกัน คือ สะอาดไม่มีคาร์บอน
อืม
และเสถียร 24 ชั่วโมง ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่พลังงานหมุนเวียนอย่างแสงอาทิตย์หรือลมให้ไม่ได้
จริงด้วยค่ะ
และเพื่อแก้ปัญหาเรื่องความปลอดภัยและขนาด ก็เลยเกิดเทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่าเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดเล็ก หรือ SMRs ขึ้นมาครับ
SMRs
ใช่ครับ แทนที่จะสร้างโรงไฟฟ้าขนาดมหึมา เราสามารถสร้างเตาปฏิกรณ์เหล่านี้จากโรงงานเป็นโมดูล และขนย้ายไปติดตั้งตามจุดที่ต้องการได้เลย ปลอดภัยกว่าและยืดหยุ่นกว่ามาก
แล้วใครคือผู้เล่นในตลาด SMRs ที่กำลังร้อนแรงนี้บ้างคะ
มีหลายระดับครับ ถ้ามองที่พร้อมที่สุดในระยะสั้นก็คือ GE Vernova หรือ GEV ที่มีเตาปฏิกรณ์รุ่ง BWRX 300 ซึ่งเป็นที่ยอมรับในวงกว้าง
ค่ะ
แต่ถ้ามองในแง่ความได้เปรียบด้านกฎหมาย NuScale หรือ SMR เป็นบริษัทเดียวที่แบบเตาปฏิกรณ์ผ่านการรับรองจากหน่วยงานกำกับดูแลของสหรัฐแล้ว ซึ่งนี่คือใบเบิกทางที่มีค่ามหาศาล
อืม
ส่วนถ้ามองหาตัวที่เสี่ยงสูง แต่ก็มีโอกาสเติบโตสูง ก็ต้องเป็น Oklo หรือ OKLO ซึ่งเป็นสตาร์ทอัพที่ได้รับการสนับสนุนจาก Sam Altman CEO ของ OpenAI ครับ
จุดนี้น่าสนใจมาก การที่คนในวงการ AI ตัวจริงอย่าง Sam Altman หันมาลงทุนในพลังงานนิวเคลียร์โดยตรงแบบนี้ มันเป็นสัญญาณบอกอะไรเรามากกว่าแค่เรื่อง Data Center หรือเปล่าคะ
มันบอกเราว่าเขาเห็นภาพอนาคตที่ไกลกว่านั้นครับ เขาไม่ได้มองแค่ว่า AI ต้องการไฟฟ้า แต่เขามองว่า AI ในอนาคต หรือ AGI จะต้องการพลังงานในระดับที่โครงสร้างพื้นฐานปัจจุบันรองรับไม่ไหวอย่างแน่นอน
โอ้โห
การลงทุนใน Oklo คือการเดิมพันว่าแหล่งพลังงานที่สะอาดและหนาแน่นที่สุดเท่านั้นที่จะปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงของ AI ได้ และแน่นอนว่าการกลับมาของนิวเคลียร์มันก็เชื่อมโยงโดยตรงไปยังวัตถุดิบอย่างยูเรเนียม
อ๋อ ยูเรเนียม
ครับ ซึ่งตอนนี้ตลาดกำลังอยู่ในภาวะขาดดุลเชิงโครงสร้าง ทำให้ผู้ผลิตรายใหญ่ฝั่งตะวันตกอย่าง Cameco หรือ CCJ ได้รับประโยชน์ไปเต็มๆ
แสดงว่ามันไม่ใช่เรื่องการสร้างไฟฟ้า แต่เรื่องการส่งไฟฟ้าก็เป็นคอขวดเหมือนกัน
สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ โครงข่ายไฟฟ้าในปัจจุบันมันเก่าแก่เกินกว่าจะรองรับความต้องการมหาศาลนี้ได้ การปรับปรุงโครงข่ายไฟฟ้า หรือ Grid Modernization จึงเป็นวาระเร่งด่วน
ค่ะ
ซึ่งก็มีผู้ที่ได้รับประโยชน์โดยตรงจากเรื่องนี้อย่าง Eaton หรือ ETREN ที่เป็นผู้ผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างหม้อแปลงหรือ Switchgear ตอนนี้มีออเดอร์ล้นมือไปอีกหลายปี
อืม
อีกรายคือ Quanta Services หรือ PWR ผู้รับเหมาติดตั้งสายส่งไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐ
ค่ะ
และที่ขาดไม่ได้เลยในยุค AI ก็คือ Vertiv หรือ VRT ผู้นำด้านระบบระบายความร้อนด้วยของเหลว หรือ Liquid Cooling ที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับชิป AI รุ่นใหม่ที่ร้อนขึ้นเรื่อยๆ ซึ่ง Vertiv ทำงานใกล้ชิดกับ NVIDIA ในการออกแบบระบบเหล่านี้ด้วย
ครบถ้วนมากค่ะสำหรับเรื่องพลังงาน งั้นเราไปต่อกันที่เมกะเทรนด์สุดท้าย ที่ดูเหมือนจะอยู่คนละโลก แต่กลับเชื่อมโยงกันอย่างน่าทึ่ง นั่นคือการหลอมรวมทางชีวภาพและดิจิทัล
Bio-Digital Convergence
ใช่ค่ะ ขอเปิดด้วยกระแสที่ร้อนแรงที่สุดในตอนนี้เลย นั่นก็คือยาลดความอ้วนกลุ่ม GLP-1 ค่ะ ซึ่งต้องย้ำเลยว่านี่ไม่ใช่แค่กระแสแฟชั่น แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างของวงการแพทย์เลย
ครับ
มีการคาดการณ์ว่ามูลค่าตลาดนี้จะทะลุ1แสนล้านดอลลาร์ในปี 2030
ใช่ครับ GLP-1 ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆ มันคือยาที่เลียนแบบฮอร์โมนในลำไส้ของเรา เพื่อส่งสัญญาณไปบอกสมองว่าเราอิ่มแล้ว ซึ่งมันได้ผลดีอย่างน่าทึ่ง
อืม
และตลาดนี้ตอนนี้ถูกผูกขาดด้วยผู้เล่นเพียง 2 ราย คือ Eli Lilly หรือ LLY และ Novo Nordisk หรือ NVO
แค่2ราย
ครับ ถ้าให้วิเคราะห์กันตอนนี้ดูเหมือนว่า Eli Lilly จะมีภาษีดีกว่าเล็กน้อย ในแง่ของศักยภาพการเติบโต โดยยาตัวใหม่ที่ข้อมูลชี้ว่าลดน้ำหนักได้ดีกว่า และยังมีแผนพัฒนายาในรูปแบบเม็ด
ค่ะ
ในขณะที่ Novo Nordisk แม้จะเป็นผู้บุกเบิกตลาด แต่ก็มีจุดแข็งที่สำคัญมากคือ ข้อมูลที่พิสูจน์แล้วว่ายาสามารถลดความเสี่ยงโรคหัวใจได้ ซึ่งจุดนี้จะช่วยให้เบิกประกันได้ง่ายขึ้น และเป็นกุญแจสำคัญในการขยายตลาดครับ
การเลือกว่าใครจะชนะในสงครามนี้ก็ดูจะเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะคะ งั้นเราลองมองในมุมของคนขายเสียม หรือ Pick and Shovel Play ดูไหมคะ
น่าสนใจครับ
คือถ้าไม่อยากเสี่ยงทายว่ายาของใครจะชนะ ก็ไปลงทุนในบริษัทที่อยู่เบื้องหลังแทน เดี๋ยวนะคะ พอพูดถึงเรื่องนี้เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าข้อขุดที่ใหญ่ที่สุดของตลาดนี้ ไม่ใช่ตัวยา แต่คือปากกาฉีดยา กับกำลังการผลิตในการบรรจุยาที่ผลิตกันไม่ทันนี่นา
เป็นมุมมองที่หลักแหลมมากครับ และมีบริษัทที่เป็นคนขายเสี่ยมตัวจริงอยู่จริงๆ
ใครบ้างคะ
อย่างแรกเลยคือ West Pharmaceutical หรือ WST ที่เป็นผู้ผลิตจุกยางสำหรับขวดยาฉีด ซึ่งมีส่วนแบ่งตลาดเกือบจะผูกขาดเลย
โอ้โห
ไม่ว่ายาของ LLY หรือ NVO จะขายดีแค่ไหน ก็ต้องใช้จุกยางของ WST ทั้งนั้น อีกบริษัทคือ Ypsomed จากสวิตเซอร์แลนด์ ที่ทุ่มทรัพยากรทั้งหมดเพื่อผลิตปากกาฉีดยาให้กับ Novo Nordisk โดยเฉพาะ
ค่ะ
และสุดท้ายคือกลุ่มบริษัทรับจ้างผลิตยาหรือ CDMO อย่าง Thermo Fisher หรือ TMO ที่ได้รับประโยชน์เต็มๆจากภาวะที่บริษัทยาใหญ่ๆ ขาดแคลนกำลังการผลิตของตัวเอง
เมื่อกี้เราคุยเรื่องยาลดความอ้วนที่ดูเป็นเรื่องชีวภาพมาก ๆ สงสัยว่าแล้วเทคโนโลยีดิจิทัลอย่าง AI ที่เราคุยกันเนี่ยตอนแรก จะเข้ามามีบทบาทในโลกแบบนี้ได้ยังไงบ้างคะ
มันเข้ามามีบทบาทอย่างมหาศาลในกระบวนการที่เรียกว่า AI ในการค้นพบยาหรือ AI Drug Discovery ครับ
อ๋อ
จากเดิมที่การวิจัยยาตัวหนึ่งอาจใช้เวลาเป็น 10 ปี และเงินทุนมหาศาล AI สามารถย่นระยะเวลานั้นให้เหลือเพียงไม่กี่ปีได้ และตอนนี้เราเริ่มเห็นตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมแล้ว
อย่างเช่นบริษัทไหนคะ
อย่างบริษัท Recursion Pharmaceuticals หรือ RXRX ที่ใช้ AI และ Computer Vision ในการวิเคราะห์ภาพถ่ายเซลล์หลายล้านภาพ เพื่อค้นหาโมเลกุลยาตัวใหม่
ค่ะ
และยาตัวล่าสุดของบริษัทก็แสดงผลลัพธ์ในการทดลองทางคลินิกที่น่าประทับใจมาก ซึ่งมันเป็นเครื่องพิสูจน์แนวคิดนี้ได้เป็นอย่างดี
อืม
สิ่งที่น่าสังเกตคือกลยุทธ์ของบริษัทยายักษ์ใหญ่ พวกเขาไม่ได้สร้าง AI เอง แต่เลือกที่จะจับมือกับสตาร์ทอัพเหล่านี้ และแพลตฟอร์มอย่าง BioNemo ของ NVIDIA ก็กำลังจะกลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของวงการนี้ คล้ายๆกับที่ชิปของพวกเขาเป็นโครงสร้างพื้นฐานของวงการ AI นั่นแหละครับ
สุดยอดเลยค่ะ พอเห็นภาพรวมทั้ง 3 เทรนด์แล้ว มันเชื่อมโยงกันหมดเลย ตั้งแต่ AI ที่ต้องการพลังงานมหาศาลไปจนถึงการใช้ AI เพื่อเร่งการค้นพบทางชีวภาพ
ครับ
เมื่อพิจารณาทั้งหมดนี้และสภาวะเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไป กลยุทธ์การลงทุนที่เหมาะสมควรจะเป็นอย่างไรคะ ได้ยินมาว่าเป็นกลยุทธ์ที่เรียกว่า barbell strategy
ใช่ครับ กลยุทธ์บาร์เบล ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนการจัดทีมฟุตบอล
ทีมฟุตบอล
ครับ ข้างหนึ่งเรามีกองหลังที่แข็งแกร่งมากๆ หรือข้ออย่าง Microsoft Eaton หรือ Eli Lilly พวกนี้เป็นหุ้นโครงสร้างพื้นฐานที่มีกระแสเงินสดดี อาจจะทำประตูได้ไม่เยอะ แต่ไม่มีทางแพ้ง่ายๆ
อือหือ
ส่วนอีกข้างเราก็ส่งกองหน้าดาวรุ่งที่เร็วปรือ หรือ speculative growth อย่าง Palantir Oklo หรือ Recursion ลงไป ซึ่งอาจจะยิงไม่ได้เลย หรืออาจจะยิงแฮตทริกเปลี่ยนเกมไปเลยก็ได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
เราไม่ทุ่มทุกอย่างไปที่กองหน้า แต่ก็ไม่ตั้งรับอย่างเดียว เป็นการสร้างสมดุลระหว่างความมั่นคง กับการแสวงหาผลตอบแทนที่สูงขึ้นครับ
เป็นกลยุทธ์ที่เห็นภาพชัดมากค่ะ แล้วมีความเสี่ยงอะไรที่เราต้องจับตามองเป็นพิเศษไหมคะสำหรับเมกะเทรนด์เหล่านี้
มีความเสี่ยงหลัก ๆ อยู่ 2 ประการที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดครับ
ค่ะ
1 คือความเสี่ยงด้านกฎหมาย โดยเฉพาะ EU AI Act ที่จะเริ่มบังคับใช้ในปี 2025 ซึ่งอาจจะชะลอการเติบโตของเทคโนโลยีในยุโรปได้ และอีกประเด็นคือการที่กระทรวงยุติธรรมของสหรัฐกำลังสอบสวน NVIDIA ในข้อหาผูกขาดตลาด ส่วนความเสี่ยงประการที่ 2 คือความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ ซึ่งก็คือความเปราะบางของห่วงโซ่อุปทาน
ค่ะ
โดยเฉพาะประเด็นไต้หวันที่เป็นศูนย์กลางการผลิตชิปของโลก และคาซัคสถานที่เป็นแหล่งผลิตยูเรเนียมที่ใหญ่ที่สุดในโลก ถ้าเกิดความไม่สงบในสองพื้นที่นี้ มันจะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างเลยครับ
ชัดเจนมากค่ะ สรุปภาพรวมสุดท้ายก็คือ ในปี 2025 ถึง 2026 ที่จะถึงนี้ ผู้ชนะอาจจะไม่ใช่แค่บริษัทที่สร้างอัลกอริทึมที่ฉลาดที่สุด
ครับ
แต่คือผู้ที่สามารถสร้างไฟฟ้ามาหล่อเลี้ยงอัลกอริทึมเหล่านั้น ผลิตชิปความจำเพื่อเก็บข้อมูล และสร้างหุ่นยนต์เพื่อทำงานแทนคนได้ นี่คือจุดที่โลกดิจิทัลต้องเผชิญหน้ากับความจริงทางกายภาพอย่างแท้จริง
ถูกต้องครับ และผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักเล็กน้อย
เชิญเลยค่ะ
การพูดคุยของเราในวันนี้เน้นไปที่คอขวดด้านพลังงานและฮาร์ดแวร์เป็นหลัก แต่ในขณะที่ AI และระบบอัตโนมัติกำลังเข้ามาทำงานแทนมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆ มันก็ทำให้เกิดคำถามใหม่ที่น่าขบคิดว่า แล้วอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อคอขวดที่สำคัญที่สุดในอนาคต ไม่ใช่ทรัพยากรที่จับต้องได้ แต่เป็นทักษะของมนุษย์ที่จำเป็นอย่างยิ่งยวดในการบริหารจัดการ กำกับดูแลอย่างมีจริยธรรม และนำเทคโนโลยีอันทรงพลังเหล่านี้ไปใช้อย่างสร้างสรรค์
อืม
แล้วการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของมนุษย์จะต้องมุ่งไปในทิศทางใด นี่คือคำถามใหญ่ที่เราทุกคนต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปครับ